สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับวันนี้นะครับเรา มาดูเส้นทางนะครับมาดูถนนกันนะครับถนนเส้นนี้นะครับจะวิ่งจาก ปอยเปตนะครับไปศรีโสภณนะครับ เป็นถนนที่ วิ่งไปพนมเปญไปเสียมเรียบนะครับตอนนี้กำลังทำถนนนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ วิ่งยากมากนะครับใคร มานี่ก็ดูเส้นทางเราไปก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี้ย ถนนเส้นนี้เป็นอย่างไรนะครับ ห้ามใช้ความเร็วนะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถใหญ่นะครับขับกันโหดมาก เราก็ ถ่ายให้ดูไปนะครับจนถึง ศรีโสภณเลยนะครับ ถนนเส้นเก่านี่เป็น ถนนที่วิ่ง แบบสวนเลนนะครับสองเลนสวนกันนะครับ ทางรัฐบาลกัมพูชาก็ทำให้ใหม่นะครับเป็น ถนนแบบ4เลนนะครับ ใครจะมาพนมเปญมาเสียมเรียบนะครับจากปอยเปตนะครับก็มาดูก่อนได้นะครับว่า ถนนหนทางของประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นยังไงนะครับจะได้ขับถูกนะครับ แต่ขับรถที่นี่ก็ระวัง มอเตอร์ไซค์นะครับระวัง รถใหญ่คือแบบถ้าแซงมานี่คือแบบ ไม่ห่วงรถเราเลยนะฮะ